กูต้อง summon มาใหม่เลย มา ดู skill เฮ้ย นี่ เป็นการเอาอะไรอะ เรียกว่าอะไรวะ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวใหม่อย่างโทจิฟุชิงโนะจากกล่องวันคริสต์มาสนั่นเองนะครับนะ โดยตัวนี้เนี่ยผมได้มาอย่างงงๆนะจากกล่องคริสต์มาสนะ ซึ่งไม่รู้ว่าดวงดีอะไรได้มาหรือเขาการันตีอยู่แล้ว อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่น All Star มาโคตรนานแล้ว เพิ่งกลับมาเล่นเรื่องไม่นานมานี้เองนะ ก็ จะเป็นนี่เลยโทจิ 6 ดาวครับนะ งงมากเลยได้มาได้ไงไม่รู้ตรงนี้ก็จะมี blessing ด้วยนะครับ มีเป็นอันนี้ ถือดาบถือดาบผ่าวิญญาณ ใช่ชื่อนี้ป่ะไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ผมใส่ blessing ของโฮชิโนะไออยู่นะ ตั้งแต่กลับมาเล่นมานี่ได้ตัวทิพเทพเยอะมากนะ แต่ก็เสียเพชรไปโคตรเยอะเลยประมาณ 2-3 หมื่นอ่ะเพิ่งได้กลับมานะอ๋อใช่ แล้วก็มีโค้ดใหม่มาครับนะ ชื่ออันนี้เลยนี่ อะไรวะ new update 1121 นะครับนะ คือเราต้อง อยู่ในเกมให้ครบ 10 นาทีก่อนนะครับ แล้วก็ต้องมีเลเวลประมาณ 40 ขึ้นไปด้วยนะครับ ถึงจะ ใส่ได้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการใส่ไปแล้วนี่ผมมีประมาณ 10,000 โค้ดเนี่ยก็จะได้ประมาณ 7,500 เพชรนะ แล้วก็จะได้ Stardust อีก 200 ซึ่งโคตรเยอะนะ โอเค ไม่ได้เล่น All Star หรือทำคลิปมาโคตรนานมา เดี๋ยวเรามาดูกันเลย มาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราวางกันก่อนเลย นี่ ผมว่าสมัยนี้ดีนะ สมัยก่อนนี่คือผมต้องไปเข้าด่านอะไรไม่รู้ แล้วก็ต้อง มานี่อีกมารีวิวต่อ เดี๋ยวสมัยนี้เนี่ยมีโหมด training แล้วก็โอเค ดีมากเลย วางจะเป็นแบบนี้เลยนี่ ปึ๊บ วางประมาณ 705 ลองดูดิ เฮ้ย อัพไม่เยอะนะ อัพไม่เยอะ อัพไม่เยอะ มา นี่ เฮ้ย เดี๋ยวเราวางได้แค่หนึ่งด้วย ได้แค่หนึ่งตัวนะสำหรับ Sorcerer Killer ชื่อในเกม damage เริ่มต้นอยู่ที่ อันนี้ผมอยู่แค่เลเวล 55 นะ damage จะไม่เยอะมากนะ คือไม่มีอะไร กูไม่ค่อยมีตัว EXP นั่นแหละ มาอัปเกรด 1,000 โอ้ อัปเกรดอีกที 40,000 Curse Combat เดี๋ยว <laughs> กูลืม นี่ เอา skill แรกก่อน ดู skill นี้ วงโคตรแคบเลย นี่ เป็นการวางฟันฟันฟัน มึงฟันอะไรของมึงเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว SPA 0.2 วิ โคตรเยอะ นี่อัพไปเลย ต่อไปก็นี่ Curse Combat คืออะไร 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 ดูดิ เฮ้ย นี่ไง โดดไปฟัน ปึ๊บ การกระโดดไปฟันนะ ต่อไปก็160,000เป็นท่าอะไรวะอุ้ย นี่ไง ท่าฟัน ปึ๊บ โอเค ต่อมา200,000ไฮบริด โหเปลี่ยนท่าเยอะจัง นี่ ต่างกันยังไงวะ เห็นบอกว่ามี Special Ability นะ6 ล้านต่อไป6 ล้านอ่ะ โอ้เยอะมากเลย นี่โอ้โห ต่อไป10 ล้าน เต็มเม็ดเต็มหน่วยมา วิอะไรเนี่ย Heavenly Impact โห จากมอนเลือด99นะโอ้โหเคลียร์หมดแล้ว มา ปึ๊บ Heavenly Impact 10 ล้านตั้ง10 ล้านนะโอ้ damage 10 ล้าน <laughs> ผมไม่ได้เอาสไตล์นานมากเลยนะผมไม่แน่ใจว่าปกติ damage มาตรฐานของเกมนี้มันเท่าไหร่นะแต่ก่อนนี่คือน้อยมากเลยสมัยนี้คือแบบเป็นต้องเป็นล้านแล้วมั้ง โอ้โหเนี่ยดูดิ เดี๋ยวกูต้อง summon มาใหม่เลย มา ดู skill เฮ้ย นี่เป็นการเอาอะไรอะ เรียกว่าอะไรวะ เฮ้ย โอ้1 billion damage เป็นการเอาอะไรวะเรียกว่าอะไรวะหอกพลิกฟ้าหอกพลิกฟ้ามานะ เดี๋ยวเอาใหม่ดิ เดี๋ยวเอาใหม่ดิ กูดาวก็นานอยู่นะ in CD คืออะไรวะ มันคืออะไร in CD อะ in cooldown วะ เพราะว่าเหมือนเราจะน่าจะกดไม่ได้ปะ in CD ไม่แน่ใจเหมือนน่าจะ cooldown อยู่โอเคไม่เป็นไร ก็แต่ผมเหมือนมีอีกอันนึงนะเป็นตัว ผู้หญิงจากเรื่องอะไรไม่รู้ที่มันมีแบบประโยคเด็ดมันชื่อว่าโอ้ my god นั่นน่ะ ชื่อว่าอายุมิอะไรไม่รู้ว่าผมอยากได้เหมือนกันมัน ตัวมันน่ารักดีแต่เอาเป็นว่าสำหรับทีนี้ผมต้อง สั้นๆแค่นี้พอแล้วกันนะ โอ้โหเพลงแม่งมันเชียวแล้วกูมาเขินโลกหนึ่งทำไมโอเคเอาไปว่าสำหรับวันนี้ผมขอไปก่อนเองนะก็ถ้าชอบใจยังไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดซับด้วยสำหรับวันนี้ผมขอไปก่อนเองสวัสดีครับ
紫。いつもの自分を曲げちまった。